คุณจำสูตรนี้ไว้นะคะ ใครที่ชอบกินกะละแมนะไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าทำง่ายส่วนผสมก็น้อยนะคะ แล้วก็ อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้ากวนได้ที่แล้วเขาจะไม่ติดมือแบบนี้เลยนะตัวเอง กุ้งก็จะใส่ทั้งแอลมอนด์ทั้งงาขาวเลยค่ะ เนี่ยเขาจะไม่ติดมือเลย จะเหนียวหนึบอร่อยหอมมากๆเลยค่ะ เราจะใช้แป้งข้าวเหนียว 2 ขีดนะตัวเอง เกลือครึ่งช้อนชา คนตะล่อมตะล่อม2อย่างนี้ให้เข้ากันก่อน แล้วเราจะใช้น้ำใบเตยเข้มข้นนะคะ 250 กรัม ค่อยๆใส่ค่อยๆคนกันจนหมดผงแป้งนะคะ ถ้าเราใส่พรวดพลาดไปเนี่ย แป้งเขาจะเป็นก้อนมันจะคนยากเนาะ พอคนกันจนหมดผงแป้งแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยกะทิค่ะ วันนี้กุ้งก็ใช้กะทิกล่องนะคะ เพื่อความสะดวกนะคะ กะทิ 500 กรัมค่ะ ใส่ไปจนหมดเลยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปกรอง1รอบ เพราะว่าบางทียังมีเศษแป้งที่เป็นก้อนๆอยู่นะคะ กุ้งจะกรองใส่ในกระทะที่พร้อมที่จะเอาไปกวนเลยนะคะ และทีนี้เห็นไหมแป้งเขายังเป็นก้อนๆอยู่ แล้วก็ยีผ่านตะแกรงได้เลยค่ะ ขนมของเราก็จะได้เนื้อเนียนๆ ทีนี้ เตรียมงาขาวเอาไปคั่วแล้วก็มาบุๆให้เขาหอมเนาะ เอามาลองใส่ถาดไว้ค่ะ เวลาขนมสุกอ่ะ มันจะได้ไม่ติดถาดนะแต่นี้ทีนี้ก็เอาไปตั้งไฟคนตลอดเวลาห้ามละมือไปไหน กวนไฟกลางนะคะ พอเขาเริ่มเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ เร่งมือหน่อยกวนให้ทันเขานะคะ แล้วเราก็จะหรี่เป็นไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าถ้ายังเป็นไฟกลางอยู่เดี๋ยวเขาจะไหม้ได้นะจ๊ะ กวนต่อไปคนห้ามละมือไปไหนเลยนะคะ และทีนี้พอแป้งเขาแข็งแบบนี้มันจะเปลืองแรงเรานิดนึงนะ และทีนี้เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บอะค่ะ 250 กรัมหรือน้ำตาลมะพร้าวนะ ก็กวนจนน้ำตาลละลายเลยนะคะ พอน้ำตาลเขาเริ่มละลายอะ แป้งเขาก็จะเริ่มเหลวๆ มันก็จะไม่ค่อยเปลืองแรงเราเท่าไหร่ละทีนี้ก็จะกวนง่ายขึ้นนะคะ แต่ก็คนตลอดเวลานะคะ ทีนี้ คนจนน้ำตาลละลายแล้วผ่านตอนนี้ค่ะ ผ่านไป 10 นาทีได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้กุ้งกวนไม่ไหวแล้วค่ะ มันเจ็บมือต้องเปลี่ยนเป็นพายซิลิโคนค่ะ มันนิ่มหน่อยกวนง่ายหน่อยแล้วเขาก็จะไม่ติดพายอะค่ะ อันนี้ผ่านมาครึ่งชั่วโมงค่ะนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆตอนกวนนี่คือหอมฟุ้งไปทั้งบ้านเลยค่ะ หอมใบเตย หอมกะทิ หอมน้ำตาล นี่ผ่านมา 50 นาทีเองอะกวนจนกระทั่งเขาล่อน เป็นก้อนๆแบบนี้ไม่ติดกระทะแบบนี้ค่ะ เราก็จะ ปิดเตาเลยนะคะ ปิดเตาเลย แล้วก็เอามาเทใส่ถาดที่เรา ใส่งาขาวคั่วไว้ วันนี้กุ้งใส่แอลมอนด์ด้วยนะ งาขาวมีน้อยนะคะ แอลมอนด์ก็ไปอบให้เรียบร้อย เราก็เกลี่ยให้ทั่วถาดเลย เรารอให้ขนมเย็นสนิทเลยนะคะ เราถึงจะมาตัดชิ้นตามต้องการนะคะ ถ้ากวนได้ที่แล้วนะคะตัวเองขนมเขาจะไม่ติดมือเลยนะคะ เหมือนที่ให้ดูตอนแรกเขาจะไม่ติดมือเลย และกุ้งก็จะโรยแอลมอนด์นิดนึงนะคะ เพื่อเวลาเราหั่นนะมันจะได้ไม่ติดมือไม่ติดหั่นง่ายๆตัวเอง นะคะ รสชาติคืออร่อยหนึบหอมมากๆลองทำกันดูนะคะ